พระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงของผู้เขียนสดุดี เพลงสดุดีของดาวิด พระเจ้าคือผู้เลี้ยงของข้าพเจ้า ทรงป้อนอาหาร ทรงนำทาง และทรงปกป้องข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใด พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงในบรรดาทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปใกล้แม่น้ำต่างๆที่นิ่งและเงียบสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นและฟื้นฟูจิตวิญญาณภายในของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าในเส้นทางต่างๆแห่งความชอบธรรมของพระองค์ เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าเดินในทางที่ที่ไม่มีแสงแดด หรือภูเขาที่มีแต่ความมืดมิด หรือภูเขาที่เต็มไปด้วยเงาแห่งความตาย ข้าพเจ้าจะไม่กลัวความชั่วร้ายใดๆ เพราะพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า ไม้เท้าของพระองค์ คือไม้เท้าของผู้เลี้ยงนั้นจะปกป้อง และไม้เท้าของพระองค์จะนำทาง พวกมันปลอบโยนและประโลมใจข้าพเจ้า พระองค์ทรงเตรียมโต๊ะไว้เบื้องหน้าข้าพเจ้า ต่อหน้าต่อตาบรรดาศัตรูของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเจิมและทำให้ศีรษะของข้าพเจ้าสดชื่นด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพเจ้าจึงล้นอยู่ แน่นอนที่ความดีและพระเมตตาและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอาศัยอยู่ในพระนิเวศตลอดวันและคืนของข้าพเจ้า และอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ